สวัสดีครับ มาอีกแล้ว กล่องเดิม ไม่ใช่ กล่องใหม่ครับ แต่เหมือนเดิม Adidas ครับ สำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น นี่ครับ Adidas Adizero EVO เอส แอล ครับ มาดูกันดีกว่าว่ามันหล่อแค่ไหน โห อย่างหล่อดูดิ หล่อมาก สวยมาก มันสวยคนละ เรียกอะไร สวยคนละแบบกับ ตัวที่แล้วอะตัว Adios เก้า นะ สำหรับตัวนี้มันก็คือ Adidas Adizero EVO เอส แอล ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวซ้อมของตัว Evo วัน นะ Evo วัน ที่ตัวมันบางๆ เบาๆ อะไรเงี้ย ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวซ้อม ก็จะไม่มีแผ่นครับ ไม่มีแผ่นอีกแล้ว ก็ สำหรับตัว เอส แอล ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวซ้อมนะสำหรับตัวทำความเร็ว แต่จะไม่มีแผ่น แต่จะมีเป็นแผ่น แผ่น เอ่อ เขาเรียกอะไร แผ่นไนลอนเหมือนตัว Adios เก้า ครับ เล็กๆ อยู่ตรงกลางเท้าเหมือนกัน ก็สำหรับตัวเนี้ย หน้าผ้าจะเป็น Engineer Mesh ครับ จะเป็นแบบ อะไรนะ บางๆ ใสๆ เป็น เป็นรูๆ ออกไนลอนไนลอนหน่อย จะไม่นิ่ม จะไม่นิ่ม ไม่นุ่ม ไม่ยืดหยุ่นเหมือนตัว Pro สี่ กับตัว Adios เก้า ตัวที่แล้วนะ ตัวนี้จะเป็น Engineer Mesh ที่ ขึ้นรูปเหมือน เหมือนมันขึ้น เขาเรียกอะไรนะ มันคงรูปง่ายกว่า ไม่นุ่มนิ่มอะไรเงี้ย ส่วนด้านตรง ตรงปลายเท้าก็จะขึ้นเป็นโครงเอาไว้ครับ โครงแข็งเอาไว้ แล้วก็ส่วนตัวเชือกเนี่ย ตัวเชือกจะเป็นเชือกเป็นผ้านะ จะไม่ลื่นครับ ตัวนี้เป็นผ้าไม่ลื่น ผูกแล้วแน่นอยู่ครับ ส่วนตัวลิ้น ตัวลิ้นของตัว Evo เอส แอล เนี่ยจะ บาง บางเลยครับ บางเลยเนี่ย บางมาก บางมากครับ ตัวลิ้นด้านตรงกลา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 งจนจะถึงเกือบขอบอ่ะ จะบุนุ่มๆครับ แต่ส่วนตัวตรงปลายมันเลยนี่คือแบบบางบางเฉียบเลยครับ จะต่างกับตัว อ่า Adios เก้า ครับ Adios เก้า จะ เป็นแผ่นนุ่มนุ่มทั้งชิ้นเลย แต่จะไม่บางเท่านี้ อันนี้บางกว่า แล้วก็ตัวพื้น อินโซด้านใน ถอดไม่ได้เหมือนกัน อันนี้ติด เหนียวกว่ากว่าตัว Adios เก้า นะ ข้างในก็จะเขียน Adizero เหมือนกันครับ แล้วก็ส่วน U Counter ตัวนี้ จะบุนุ่ม นุ่ม นุ่มและหนากว่าตัว Adios เก้า แล้วก็จะมี มันเหมือนเหมือนมันจะเป็นโครง ขึ้นโครง มันต้องมองจากด้านในอ่ะ มันต้องมองจากด้านใน มันจะเป็นแบบ เหมือนเป็นขึ้นโครงเอาไว้ ไม่ให้มันมันล้มอ่ะ บางๆ ส่วนและส่วนตัวส้นอ่ะ แข็งนะ แข็ง บีบ บีบไม่เข้า แต่ข้างบนอ่ะ บีบได้ครับ แล้วก็ตัวหน้าผ้าอันนี้มันก็จะ จะเขาเรียกอะไรนะ จะเป็นทรงมากกว่า แล้วก็ตัว midsole สำหรับตัว EVO เอส แอล ก็จะเป็น Lightstrike Pro ครับ ทั้งก้อนเหมือนกัน ทั้งชิ้นเลยนะครับ ไม่ได้มี ผสมกับ โฟมตัวอื่นเลย เป็น Lightstrike Pro ทั้งชิ้น ส่วน Outsole ตัวนี้จะเป็น Outsole Continental Continental ครับ คือตัวนี้จะเป็นตัว Conti Winter ครับ ตัวสี สีเทาเนี่ย ส่วนตัวล่างเนี่ยจะเป็น Clear Rubber ครับ จะเป็นคนละตัวกันนะ คนละแบบ อันนี้จะเป็น Conti สีเทา อันนี้จะเป็น Clear Clear Rubber ใสๆ อันนี้ก็จะเห็นเป็น midsole เลยเนี่ย สีขาวนี่คือ Lightstrike Pro นะครับ ทั้งก้อนเลย พื้นจะแปะมาบางมากเลยอ่ะ ลองดูครับ บางมาก บางเฉียบครับ ข้างหลังแทบไม่เห็นนะ ข้างหน้าก็จะเห็นเป็นแค่ขอบเทาๆ เนี่ย แค่นี้เอง บางมาก แล้วก็ด้านด้านท้าย ด้านตรงส้นเท้าของตัว EVO เอส แอล เนี่ย มันมันมันดึงขึ้นมาเหมือน เหมือนตัว Adios เก้า ไม่ได้ที่เป็นเป็นผ้าปิดลงมาแล้วดึงขึ้นได้ ตัว Pro สี่ก็เป็นก็ดึงได้ ตัวตัวนี้ ดึงไม่ได้ครับ ไม่มีออกมา มีแค่ตาโลโก้ Adidas ส่วนตัว Evo เอส แอล ตัวนี้ Stack Height จะอยู่ที่ drop หก ครับ ข้างหลัง สามสิบแปด ข้างหน้า สามสิบสอง ครับ จะเป็น drop หก แล้วก็ตัวโฟมเนี่ย ผมว่ามันนุ่มนะ แต่ว่ามันมันจะนุ่มคนละแบบกับตัว Adios เก้า Adios เก้า มัน มันจะบางอะเวลาเวลาเหยียบมันนุ่มแล้วมัน มันก็จะแบบดึงดึงกว่าตัวเนี้ย ตัวนี้มันจะโฟมมันหนาหนาทั้งก้อนเลยอะดูดิความหนาเห็นปะ หนามากแต่มันนุ่มไหมนุ่ม แต่มันจะได้ support เยอะกว่าตัว Adios เก้า ส่วน ไซส์เนี่ย ตัวเนี้ยผมสั่ง ผมมาสั่งมาก่อน อีตัว Adios เก้า ผมสั่งตัวนี้ไปแล้ว แล้วก็ไปเจอ Adios เก้า ในช็อป ก็เลยซื้อ Adios เก้า มา กลายเป็นว่าตัวนี้ผมสั่งตรงไซส์คือ เก้า ยู เอส ยี่สิบเจ็ด เซน ตัว Adios เก้า ผมลอง เก้า ยู เอส รู้สึกว่ามันกระชับไปหน่อย ก็เลยเพิ่มครึ่งไซส์ แต่กับตัวเนี้ยผมก็เลย ลังเลว่าถ้าเอามาถ้ามาถึงเนี่ย มันจะ อึดอัดไหม เพราะว่า ด้วยการที่ว่า Adios เก้า ผมเพิ่มครึ่งไซส์ใช่ไหม ตัวนี้ผมไม่ได้เพิ่ม แล้วมันเปลี่ยนไม่ได้ด้วย เพราะผม pre-order มา มันก็เลย มีความกังวล พอมาถึงผมลองใส่ดู ผมรู้สึกว่า ส่วนตัวนะ ความคิดเห็นส่วนตัวผมเลย ผมรู้สึกว่า Evo เอส แอล ใส่ตรงไซส์ได้ครับ เพราะผมใส่ถุงเท้าบาง ถุงเท้า ถุงเท้าถนนนะ ผมใส่ ใส่อินจินจิ ห้า นิ้วแบบบางเลย แล้วใส่เหมือนกันทั้งคู่ ผมรู้สึกว่า ตัว Evo เอส แอล อ่ะ ผมว่าใส่ตรงไซส์ได้นะ ผมยังไม่ได้ลองวิ่ง แต่ผมแค่ลองสวมดู แล้ว feeling ในการสวมผมรู้สึกว่ามันสบายกว่าตัว ไอ Adios เก้า พูดถึงว่า feeling ในการใส่เข้าไปในรองเท้าแล้วนะครับ ความ ความกระชับความอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าตัว เอส แอล ผมใส่ ตรงไซส์ แล้วสบายกว่า ใส่ Adios เก้า ตรงไซส์เหมือนกัน ผมก็ลองเอามาดูเทียบกันดูว่า ทำไม มันถึงต่างกัน ผมก็ผมก็ดูว่า อ๋อ ตัว Adios เก้า อ่ะ ด้วยตัวทรงมันอะ ทรงมันจะเป็นรองเท้าพื้นบาง แล้วก็ ไม่ไม่ได้ขึ้นรูปเป็นเป็นเป็นโครงเป็นชิ้นเหมือน เหมือนอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยมันจะดูแบบเป็นชิ้นแข็งๆเห็นไหมครับ มันก็จะอยู่ทรง อยู่ทรงยังไงอย่างนั้นเลย จะไม่จะไม่จะจะไม่บี้จะจะไม่ฟีบอะ ตัว Adios เก้า อ่ะ คือมันไม่ได้มีขึ้นโครงเป็นเป็นแข็งแบบเนี้ย คือมันนิ่มไปเลยครับสำหรับตัวเนี้ย เวลาผมบีบอย่างเงี้ย มันก็คือรูปใช่ป่ะ สำหรับไอตัว Adios เก้า อ่ะ คือมันเป็น รูปแบบนี้ เป็นทรงแบบนี้เลยครับ มันเลยทำให้เวลาใส่อ่ะ มันเลยรู้สึกว่าถ้าตรงไซส์อ่ะ มันจะกระชับไป ส่วนตัวผมผมรู้สึกว่า เอส แอล อ่ะ ตรงไซส์ได้ครับ ไม่ต้องเพิ่มก็ได้ แต่นี่ก็แล้วแต่คนนะ ต้องลองไปลองดูครับ แต่ส่วนตัวส่วนตัวผมผมว่าตรงไซส์ใส่ได้ไปมาราธอนได้ อ่า โอเคสำหรับตัว อี โอ เอส แอล ก็ประมาณนี้ครับ ก็ใครสนใจก็เดี๋ยวลองรอสักพักก็ได้ เดี๋ยวในช็อปน่าจะมีขาย มีสีอื่นด้วยครับ แต่ถ้าใครรอไม่ไหวก็ pre-order เอาครับ มีเยอะแยะครับ แต่ก็ลองดูดีๆครับ โอเคสำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ